สวัสดีครับพี่น้องปองปายท่านผู้ชม สุขุสุคนครับผม คลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาคัดลูกแตงโมในพี่น้องเด้อหลังจาก ปลูกมา ฮอดเดือนไปปลายแล้วครับผมตอนนี้ ลูกแตงโมก็ออกหลายแล้วพี่น้องก็สิมาทำการคัดลูกแตงโมครับ ผมจะจงไว้อยู่ ข้อที่สิบขึ้นไปครับ ลูกแตงโมครับพี่น้อง นับข้อครับ ครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเนี่ยครับ ข้อที่สิบ นี่ก็ข้อที่สิบครับผม ตัวนี้เด็ดออกเลยครับ นี่ก็เด็ดออกครับ ไม่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องเด้อ เด็ดออกเลย นี่ก็หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หน่วยนี้อยู่ข้อที่หกพี่น้อง ข้อที่หก ข้อที่หกผมเอาออกผมบอกไว้พี่น้อง หน่วยใหญ่ก็สิได้กันเนี่ยได้เนาะพี่น้องเนาะ จะเอาข้อที่สิบครับ เดี๋ยวหน่วยมันจะใหญ่กว่านี้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเสียดายเด้ ต้องทำใจพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่เด่นออกเนาะ หน่วยกกบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้อที่ หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ ข้อที่สิบพี่น้อง ข้อที่สิบ ข้อที่เก้าข้อที่สิบอยู่นำกันพี่น้อง เด็ดออกเลยครับเนี่ย เอาข้อที่เก้าออกพี่น้อง เอาข้อที่สิบไว้ เดี๋ยวมันจะใหญ่พี่น้อง แตงโม อ่ะ เลาะไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ลูกกกมันหลายพี่น้องเอามือนึ่ง นึ่งกินพี่น้องเอ้ย นึ่งกินแซ่บคือกันครับ แตงโม คัดไปเรื่อยๆเลยครับ หน่วยใหญ่ก็ต้องเด็ดออกไปเพราะว่ามัน ใหญ่แล้วมันสิใหญ่ สูงสุดก็ซ้ำกับปั้นพี่น้อง ลูกกกมันข้อที่สองที่สามมันใหญ่ส่ำนั้น เอามาเอาลูกทั้งปลายมันพี่น้องข้อที่ สิบขึ้นไปแล้วเอาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม ติดตามต่อตอนแตงโมใหญ่เนาะพี่น้องเด้อบัดนี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ